โอ้น่าจะหลัก10 ล้านนะคะ
คนพัทยาทายบ้านหลังนี้ราคาเท่าไหร่ ที่รู้จักโครงการไอลีฟไพร์มพัทยาจอมเทียนไหมคะ
รู้จักนะ คุ้น
ไม่รู้จักเลยครับ
ไอลีฟรู้จักค่ะ อยู่ตรงสนามกอล์ฟฟิสิกส์
สนามกอล์ฟฟินิกส์
ไม่รู้จักเลยค่ะ
อ๋อ เคยได้ยินชื่อแบบผ่านๆค่ะ
คิดว่าบ้านในรูปนี้ราคาเท่าไหร่คะ
โอ้บ้านหลังใหญ่นะเนี่ย สวยด้วย จะเดาถูกไหมอะอ่ะพี่ว่า6 ถึง 7 ล้าน
ยังไม่ถูกค่ะ
มีคลับเฮาส์ด้วยใช่ไหมครับ ถ้าจากรูปน่าจะ5 ล้านมั้งครับ
ผิดค่ะ
5 ล้าน5 ล้าน up อยู่แถวหาดเนี่ย
ผิดค่ะ
ประมาณ 7 ล้านหรือเปล่าคะ
ยังไม่ถูกค่ะ
ประมาณ 5 ล้านค่ะ
ยังไม่ถูกค่ะ
โอ้น่าจะหลัก10 ล้านนะคะ
ไม่ใช่ค่ะ
มากกว่าหรือว่าน้อยลงประมาณ8 ล้าน
ยังไม่ใช่ค่ะ ราคาแค่ 4.49 ล้านบาทค่ะ 12-13 กรกฎาคมนี้ อย่าลืมมาจองกันนะคะ